ดูมวยสดวิต่อวิผ่านแอปพลิเคชัน Prime TV เริ่มต้น 49 บาทเท่านั้น
เขตให้คะแนน3ท่านปรวัตรแขกสินธรอารานุชกลางและสมศรีภูศรีครับ
นี่ครับ เราดูประวัติของทั้งคู่ก่อนนะครับ ไฟแดงซุปเปอร์บอยต่อสุรัตน์ครับนายธนพรล่มเย็นครับ18 ปีจากระยองหัวหน้าคณะผู้จัดการผู้ให้การสนับสนุนก็เสียสุรัตน์ทัพทิมนรินทร์ครับ ปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยต่อสุรัตน์ที่จังหวัดระยองชื่นชอบรุ่นพี่ครับดาวดังนะถือเป็นซุปตาของทูฟยูเราเลยครับก็คือแอดเทวดาต่อสุรัตน์นะครับ เป็นมวยสไตล์บู๊ดุดันครับวงในเหนียวหนึบสำหรับซุปเปอร์บอยต่อสุรัตน์นะครับ72 ครั้งชนะ50 แพ้19 เสมอ3 ครั้ง ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับสั่งรบแดงพนมดงรักนะครับนายชัยยานิน ทอง อ้ม 20 ปีครับนี่ครับ หัวหน้าคณะผู้จัดการร้อยตำรวจตรีอภิชิตท่อนแก้วแล้วก็มีคุณแดงพนมดงรักให้การสนับสนุนปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยมราชภัฏสุรินทร์นะครับ อยู่ย่านสุรินทร์นี่นักชกในดวงใจไอดอลนี่พี่ดำ .com ครับซุปตาระดับโลกของไทยเราครับก็คือบัวขาวบัญชาเมฆนะครับ น้ำเงินเขาบอกว่าเขาเป็นมวยสไตล์ครบเครื่องครับทั้งบู๊ทั้งบุญได้หมด75 ครั้งชนะ55 แพ้20 ครั้งครับ
แล้วก็ฟอร์มหลังๆนั้นก็ชนะน็อกมาหลายไฟต์ติดต่อกันนะครับมีหมัดมีศอกถือว่า
พันซีพี True 5G สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาวทรูและ DTAC ธุรกิจ 5 ดาว อิ่มทุกที่อร่อยทุกคนโทร 028008000 บริษัท CPF Restaurant and Food Chain จำกัด บริษัท CP เมจิจำกัด ผลิตภัณฑ์นมเมจิ เจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายและวันนี้ต้องขอบคุณนะครับคุณพิชัยกิจอิทธิครับกรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดผู้ผลิตยาน้ำสกัดโสมและผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโสมเกาหลีตังกุยจับตราแปรงสีฟันคู่เครื่องดื่ม GSD ตาโสมเกาหลีตังกุยจับพร้อมด้วยเครื่องดื่มโสมโอทีโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์แอลคานาทีนและโสมสกัดขวดใหญ่แค่10 บาทขอบคุณกาแฟดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้ายขอขอบพระคุณครับ
แต่ว่าเดินขยับเข้าหาการ์ดไม่ตกเหมือนกันนะครับซุปเปอร์บอยรู้นะครับว่าสั่งรบนี่มีหมัดมีศอกอันตรายค่อยๆขยับเข้าไปอาศัยความใหญ่ มีแข้งนำไปก่อนจะเบียดจะปล้ำในสั่งรบก็ยังชกในเกมตั้งรับนะครับอาวุธมวยถือว่าจุกจิกใช้ได้นะครับมีแข้งมีหมัดคอยโต้อยู่เหมือนกันเอาเบียดเข้าไปโอ้โหดูนะครับรูปร่างความใหญ่ของซุปเปอร์บอย นี่นะครับแข้งขวาต่อยขวาขยับสั่งรบก็มีแข้งขวาโต้คืนครับ
เริ่มจะตื่นเต้นแล้วนะครับเตะขาไปครับสั่งรบ ซุปเปอร์บอยวันนี้ที่เตรียมมานี่มีลูกถีบ แข้งแกเป็นอาวุธหลักอยู่แล้วครับ ผ่านไป ครึ่งยกของยกที่2ครับ คู่นี้อาวุธนี่เฉียวไปเฉียวมาหลายจังหวะน่ากลัวเลยครับ แข้งซ้ายเตะมาก็เตะคืนไป คู่นี้ใครอยู่ใครไปครับ ก็เป็น เหมือนมวยต่างศึกแหละครับ ซุปเปอร์บอยต่อสุรัตน์นี่อยู่ในสายศึกของเพชรยินดีครับ สั่งรบทอไกเนตนี่ข้ามมาจากสายศึกของซอเอครับ ทีไปครับ
ออกด้วยนะครับไปถอยตั้งรับอย่างเดียวไม่ได้นะครับเพราะว่าซุปเปอร์บอยนั้นดูว่ายิ่งชกยิ่งจะมั่นใจนะครับพยายามจะเบียดปล้ำในพอวงในพอขวางได้นี่โอ้โหตีน่ากลัวเลยนะครับยาวกว่ากระซวกเข้าไปแต่ละเม็ดนี้หนักๆแรงๆดูนะครับโดนอีกแล้วนะครับดูว่าตีโอ้โหสั่งรบก็พยายามจะกดแขนไล่แขนสู้นะครับแต่ว่าปะทะไป
ทูลรองประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์บริษัท CPF Global Food Solution จำกัดมหาชนผลิตภัณฑ์ CP True 5G สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาว True และ DTAC ธุรกิจ5ดาวอิ่มทุกที่อร่อยทุกคนโทร 028008000 บริษัท CPF Restaurant and Food Chain จำกัดบริษัท CP Meiji จำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียต่ายผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากาต่ายให้ต้องขอบคุณนะครับบริษัทแฮนดูโรไทยแลนด์จำกัดปั๊มน้ำแฮนดูโรทนแกร่งแรงประหยัดคุ้มค่ารับประกัน2ปีสอบถามเพิ่มเติมโทร 0925898889 ยาดมตราไผ่คู่คนสวยมีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดมและกาแฟดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้ายขอขอบพระคุณครับ
ยกนี้นี่พยายามจะออกมาชิงเดินนะครับสั่งรบมีแข้งแล้วก็มีหมัดมีศอกออกมาเยอะด้วยนะครับในขณะที่ซุปเปอร์บอยเอาละครับเบียดเข้าไปโอ้โหออกแข้งแทงเข่ารูปร่างนะครับนี่นะครับโอ้ไม่กลัวแล้วครับสั่งรบ วงในก็พยายามจะมีลูกขวางสู้ด้วยเบียดโอ้เล็กกว่าแต่ว่ายังสู้ยิบตานะครับไม่สนนะครับโดยเฉพาะหมัดศอกนี่ซุปเปอร์บอยเองก็ยังประมาทไม่ได้เหมือนกันครับ มาแล้วครับเริ่มจะกดแขนไล่แขนแทงสู้ครับ
ขวางเริ่มจะแก้ด้วยลูกขวางแล้วครับสั่งรบอัดฉีดแหมก้อนมาฮือมาเลยครับ 100,000 บาทขั้นต้นนะตอนนี้นี่มาให้สั่งรบทอไกเน่แล้วนะครับ อ้าวมีบวกโอ้โหอ้าวแม่พลิกเลยครับอ้าวมายังไงครับทำท่าจะไม่ดีแล้วครับ
อ้าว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 ซุปเปอร์บอยซุปเปอร์บอยมาดูครับ มาตอนนี้โอ้โห สั่งลบมาตอนนี้สั่งลบครับโอ้โหที่มุมมาบอกเปิดเกมลบเต็มที่เอ้าซุปเปอร์บอยซุปเปอร์บอยฟื้นไม่ฟื้นครับ
ดูว่ายังมีอาการอยู่นะครับสั่งรบก็พยายามจะเบียดเลยนะครับโอ้โห ยกนี้นี่ออกมามีลูกขวางมีหมัดมีศอกออกมาเยอะนะครับแล้วก็ได้ผลแล้วครับสับเข้าไปนี่หล่นเลยนะครับมาดูนะครับเริ่มฟื้นแล้วเหมือนกันนะครับซุปเปอร์บอย วงในพยายามจะเบียดจะปล้ำเอาไว้โอ้ ดูนะครับมาได้หลักเหลี่ยมช่วยด้วยครับสั่งรบขยับได้ใจแล้วมีหมัดมีศอกในก็ใช้ลูกเก่าเลยครับพยายามจะขวางแล้วก็กดแทงโอ้ยเอาแล้วครับขวางตัวใหญ่ได้แล้วครับ
โอ้เกิดอะไรขึ้นครับ ซุปเปอร์บอยครับเกิดอะไรขึ้นครับ นี่ครับมาโดนศอกโดนเข่าอาการไม่ดีเลยครับโอ้ตอนนี้ความใหญ่เริ่มจะไม่ช่วยขวางโอ้ขวางคอพับคออ่อนเอายังไงครับตุปัดตุเป๋อะล้มไปด้วยกันทั้งคู่ครับ โอ้โหยกนี้ช็อตเลยครับเอาฟื้นไม่ฟื้นมาแต่ว่าสั่งรบแก ได้ทีนี่ขย่มใหญ่ครับ
โอ้โหจังหวะฉายจังหวะโชว์ครับสั่งรบ มาแต่ว่าอะไรมันก็ยังไม่แน่นะครับสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินแป้งโยคีในรัศมีวงกลมยาดมตราไผ่คู่คนสวยมีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดมสุกายะน้ำมันนวดสมุนไพรต้นตำรับสมุนไพรไทยสูตรเย็นน้ำมันนวดสมุนไพรสุกายะสั่งซื้อโทร 02 016 0000 วัที่ไลน์ RTV 999 พร้อมด้วยคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกนี้นี่พยายามฮึดอย่างเต็มที่แล้วนะครับซุปเปอร์บอยออกมาเดินเปิดเกมตั้งแต่ต้นยกเลยนะครับมีแข้งมีเข่าวงในเริ่มจะตีเอาละครับท่านรองนี้ก็เฮกันสนั่นเหมือนกันสั่งรบเองวงในก็พยายามจะกดแขนเอาไว้ เรียกว่ายังมีหมัดมีศอกถือว่าอันตรายอยู่นะครับเอาเปิดเกมแล้วนะครับซุปเปอร์บอยตีเบียดเริ่มจะตีได้หนักๆแรงๆเอาสั่งรบเองก็จะยุบจะย่นไม่ได้เหมือนกันแหละครับ
วัดดวงครับแบบนี้วัดดวงครับ เหลือเวลาอีก2ยกยกนี้กับยกหน้าครับซุปเปอร์บอยหรือสั่งรบยกนี้ต้องเอาคืนครับซุปเปอร์บอย เพราะว่ายกที่แล้วนี่แหมจังหวะตุปัดตุเป๋เลยอ่ะ ฝืนคืนมาได้หรือไม่ได้ครับตั้งกำแพงไว้มาหมุนไปหมุนมาโอ้โหคู่นี้ใช้พละกำลังกันเยอะมากครับ
โอ้โห นี่ครับ มา สถานการณ์ตอนนี้นี่มาแฟนๆบอกว่ามันคู่ที่สูสีเหลือเกินครับช่วงกลางยกที่ 4มาอาจารย์สุทัศน์ปลูกเขตแกแยกออกมาครับซุปเปอร์บอย มาตอนนี้สั่งรบอยู่ไหนสั่งรบอยู่ไหนครับโอ้โหแต่ว่าดู มา สั่งรบแกก็โต้ทุกเม็ดเช่นกันเลยครับ
พยายามจะใช้หลักเหลี่ยมเข้ามาช่วยนะครับสั่งรบ ดูว่าซุปเปอร์บอยนะครับเดินเบียดถึงตัวตลอดมาอีกแล้วนะครับหมัดศอกของสั่งรบโอ้โหดูนะครับปะทะกันไปทำท่าจะยุบหรือเปล่านะครับสั่งรบต้องขยันโต้นะครับโดยเฉพาะหมัดศอกนี่ถือว่าเป็นอาวุธเด็ดของสั่งรบซุปเปอร์บอยไม่สนแล้วนะครับพอฟื้นมานี่พยายามจะเบียดจะชนปล้ำในตีเข้าอย่างเดียวแล้วครับ
ตื่นเต้นครับกลายเป็นคู่ดีครับเนี่ยครับต่างศึกต่างสายกี่รอบขวางไว้อีกคนหนึ่งล็อกอีกคนหนึ่งขวางเอาดันเข้าไป ล้มโอ้โหเทไปด้วยกันทั้งคู่ครับอ้าวลากออกมาครับ
โอ้ยมา ดูครับไม่มีใครยอมใครครับหลุดออกไปนอกเชือกด้วยกันทั้งคู่ โอ้โห นี่ครับมวยมันสนั่นเมืองลองคู่เอกโอ้โหตอนนี้ มาสถานการณ์มาแฟนๆมารักใครเชียร์ใครครับโอ้โหตอนนี้มาวุ่นวายเลยครับ
สถานการณ์ถือว่าอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้เลยนะครับคู่นี้ขยับเข้าไป มาดูว่าจะมีเริ่มจะมีลูกขวางมาช่วยอีกแล้วนะครับสั่งรบซุปเปอร์บอยก็เบียดถึงตัวตั้งกำแพงเอาไว้ตีไม่ถนัดนี่กรรมการต้องแยกก่อนแล้วครับ พักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกสุดท้ายครับ
ผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของมวยมันสนั่นเมืองของเราในวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพราย
สถานการณ์นี้ถือว่าชิงดำนะครับมาดูกันนะครับ3นาทีสุดท้ายของยกสุดท้ายนี่โอ้โหเปิดเกมแรกกันอย่างสนุกเลยซุปเปอร์บอยก็ชนถึงตัวตลอดนะครับ พยายามจะใช้ความใหญ่ในขณะที่สั่งรบมีหลักเหลี่ยมเข้ามาสู้นะครับมีลูกขวางด้วยเอาเบียดเข้าไป โอ้กระทุ้งได้หนักๆแรงๆเหมือนกันเกมนี้คู่ขี้สูสีเลยนะครับมาถึงตอนนี้นี่ยังดูไม่ออกครับ
ยกสุดท้ายชิงดำแน่นอนครับ3กับ4ครับ3ของน้ำเงิน4ของแดง5ของใครครับมาเอาบิดไปตี กรรมการออกแรงแยกอีกนิดนึงครับ
นี่ครับมา โอ้โห สุดๆเลยครับอ่ะมา ตอนนี้ก็ยังคงเดินเหมือนเดิมครับซุปเปอร์บอยอ้าวนี่ครับโอ้โหดูมาร์ท เสียบแล้วคา โอ้โหดูครับ มาสถานการณ์ตอนนี้นี่ มา FC กองเชียร์มาบอกซุปเปอร์บอยบอกมาขออีกนิดเดียวนิดเดียวครับ ดู โอ้โหสุดท้ายไปไหนครับไปไหนครับ น้ำเงินครับโอ้โหกระโดดตัวลอยเลยครับสั่งรบแดงพนมดงรักนี่แหละครับ โอ้วันนี้มาชนะคะแนนซุปเปอร์บอยต่อสุรัตน์ไปแบบสุดมันเลยครับรองคู่เอกนำรายการของเราครับ มาแล้วก็ช่วงนี้ครับ ท่านผู้ชม พักคู่เดียวนะครับคู่เอกรออยู่ครับแคนไทยกับเพชรพัชระครับ
ดูชัด ดูเร็ว ดูได้ทุกที่ ที่ Prime TV